ต่ายและไผ่พงศธร เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องสาวเสียงมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง อย่างต่ายอรทัยที่เพิ่งโสดเลิกกับแฟนและล่าสุดต่ายอรทัยเปิดนาไทยนาต่ายนครนายก ให้แฟนๆได้ชมบรรยากาศในรายการตีท้ายครัว นอกจากนี้พิธีกรยังได้ถามเรื่องคู่จิ้นนักร้องหนุ่มไผ่พงศธรว่ากิ๊กกันจริงหรือเปล่าทำไมคนถึงพูดกันเยอะเริ่มจากตรงไหนมาเป็นคู่จิ้นต่ายอรทัยเล่าว่าเริ่มมาจากเล่นละครด้วยกันเรื่องแรกเรื่องดาวจรัสฟ้า ตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็เริ่มจับมาเป็นคู่จิ้นกันมาโดยตลอด เมื่อถามถึงสถานะหัวใจว่าตอนนี้มีแฟนไหม ตอนนี้โสดไม่มีแฟนเพิ่งเลิกไปไม่ได้ปิดใจ แต่ไม่มีใครมา เป็นคนไม่ตั้งสเปคว่าต้องรูปทรง หน้าตาอย่างนี้คบกันแล้วมีมุมมองไปทิศทางเดียวกัน นิสัยใกล้เคียงกัน ความคิดความอ่านเหมือนกันเมื่อถามว่าแบบไผ่พงศธรพอเป็นไปได้ไหม ต่ายอรทัยถึงกับหัวเราะบอกว่าไม่ได้ ไผ่เป็นน้องเขาก็นิสัยดี เป็นคนร่าเริง เป็นคนมีมุกเราก็ชอบนะ เป็นคนมีความรับผิดชอบ มีมุกตลก มีความจริงใจในชีวิตอยู่แล้ว ไม่เครียด จริงๆเราก็ชอบ หมายถึงถ้ามีคนแบบนี้ โดยในรายการไผ่พงศธรส่งคลิปมาทักทายต่ายว่า อยากให้พี่ต่ายสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย พบเจอแต่สิ่งดีๆ เดินทางปลอดภัย ทำธุรกิจขอให้ร่ำรวย โชคดีมีความสุขตลอดไป และเป็นกำลังใจให้